แต่งกลอนลำให้ลูกศิษย์น้อย ตื่นขึ้นมาคิดได้ก็เลยอัดใส่คลิปวิดีโอไว้ ยามนั้นก็จั่งไปสานต่อ ได้สองความสามความนี่ล่ะ พี่น้องค่ะ มะนาวหวานมาถึงแล้ว เสียงแซวแซว พวกพี่น้องเอิ้นใส่ ถามว่ามะนาวหวานนี่เป็นสาวแล้วไป มีแฟนแล้วติน้อง มาลำร้องให้หมู่ฟังเฮ้ย บอกว่ายังยังอ้าย มะนาวอยู่บ่มีไผ สิตั้งใจหาลำ สิตั้งใจหาเงิน เรื่องผัวบ่ทันเว้า หัวก็ได้เกริ่นส่ำนี่แหละ ยังบ่ทันได้ต่อเนาะ อัดคลิปไว้ เลยมาเว้าให้ลูกฟัง ลูกศิษย์ฟัง นี่คือบริบทที่เขาเป็นเด็กน้อยอยู่ ก็เลยแต่งกลอนแบบนี้ค่ะ